จัดโปรโมชั่นนะคะวันนี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น
แชมพู
อ่า
ตัวเก่า
ใช่ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่เรากำลังจะเปิดตัวในปีหน้านะคะอย่างเป็นทางการ แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนได้ใช้จะกลับมาซื้อซ้ำ เซรั่มของเรานะคะทุกคนราคาปกตินะคะสี่ร้อยเก้าสิบถูกมากเพราะ ปีหน้าเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่ามันทำไมถึงเราบอกว่าถูกมากนะคะเพราะว่าน้ำมันกุหลาบกิโลละหกหลักค่ะนะคะน้ำมันกุหลาบกิโลละ น้ำมันกุหลาบอะค่ะที่สกัดจากกุหลาบแท้ๆค่ะ กิโลละหกหลัก แล้วเรานำมาใส่แบบเต็ม steam มากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดตัวกันปีหน้า ถ้าใครอยากลองใช้ ทุกคนถ้าจะให้เห็นผลชัดมากๆใช้แชมพูนพเก้าเสร็จปุ๊บเป่าผมให้แห้งแล้วรีบใส่ตัวนี้เลยลองใช้แบบนี้สักหนึ่งอาทิตย์แล้วคุณมาดูผลกัน แล้วตอนนี้นะคะแชมพูสามร้อย เซรั่มสี่ร้อยเก้าสิบ ราคารวมเป็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะทุกคนส่งฟรีเพราะฉะนั้นทุกคนคะส่งฟรีเพราะอยากให้ได้ลองใช้ก่อนสินค้าเปิดตัวไม่เป็นไรค่ะพี่อูไม่ต้องละ ก่อนสินค้าเปิดตัวนะคะรีบเลยนะคะถ้าสินค้าเปิดตัวแล้ว นะคะก็จะไม่มีโปรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สองตัวนี้นะคะทุกคน สองตัวนี้ ปกติ นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบค่าส่งประมาณหกสิบบาท แต่อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบไม่มีค่าส่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบไม่มีค่าส่งอ่ะโอเคค่ะมาประชาสัมพันธ์ให้เพราะมีคนถามมาเยอะมากอยากได้เซรั่มคุ้มกว่าค่ะซื้อแชมพูกับเซรั่มลองไปใช้ด้วยกันนะคะทุกคนเพื่อความคุ้มของคุณนั่นแหละนะคะ